สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test power supply นะครับของทาง Raidmax นะครับจะเป็น Cobra 1000 วัตต์นะครับโมเดลจะเป็น RX 100นะครับ0 AE -B นะครับนี่นะครับ80 Plus Gold นะครับตัวนี้ มาดูตรง SN สินค้านะครับ SN สินค้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ้วนเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย
นี่นะครับ
ก็โดนเหยียบ
จะเป็น FQ 8100 AE นะครับ B0875 นะครับผม
คันแข้งคันขา
นี่สายคำเป็นครบนะครับลูกค้า test เสียบบอร์ดลอยนะครับ จะมี 24 pin เลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็4บวก4นะครับ เป็น 8 pin เลี้ยง CPU นะครับ แล้วก็เป็น6บวก2 pin เลี้ยง power การ์ดจอนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเลี้ยง SATA นะครับผม นี่นะครับผม SSD นะครับค่าเมนบอร์ดนะครับ นี่นะครับ เปิดติดปกตินะครับ นี่ครับ ภาพออกจากการ์ดจอนะครับ สินค้าเปิดติดปกตินะครับ มาดูส่วนของพัดลมนะครับ พัดลมไม่คลอนไม่โยกนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ หมุนปกตินะครับผม ปิดไฟนะครับ ไม่มีไฟค้างนะครับ ผ่านครับ